ล่าสุดพลายศักดิ์สุรินทร์ได้เข้ารับการดูแลและรักษาที่สถาบันคชบาลแห่งชาติที่จังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วหลังใช้เวลาเดินทางจากศรีลังกาถึงไทยนาน ห้าถึงหก ชั่วโมงมาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วง สิบสี่นาฬิกา นี่เป็นภาพบรรยากาศขณะที่เครื่องบินเช่าเหมาลำขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายนำพลายศักดิ์สุรินทร์จากสนามบินนานาชาติโคลัมโบประเทศศรีลังกาขนส่งมายังประเทศไทยที่อาคารคลังสินค้าท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับพลายศักดิ์สุรินทร์ตรวจความเรียบร้อยและทันทีที่มาถึงทีมสัตวแพทย์ได้เข้าไปตรวจประเมินสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์ก่อนจากนั้นมีการขนย้ายต่อด้วยรถบรรทุกไปยังสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง หลังตรวจสุขภาพพลายศักดิ์สุรินทร์เรียบร้อยนายวราวุฒิกล่าวว่าไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด หลังจากเดินทางถึงสถาบันคชบาลที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นขั้นตอนจากนี้คือการกักโรคในพื้นที่เฝ้าระวังโดยเป็นจุดที่อยู่ห่างไกลจากช้างทั่วไปของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยพร้อมจัดเจ้าหน้าที่กว่าร้อยคนดูแลเฝ้าระวังสังเกตอาการ สามสิบ วันตามระเบียบควบคุมโรคระบาดสัตว์กรมปศุสัตว์เพื่อป้องกันโรคติดต่อบางชนิด ซึ่งการขนย้ายครั้งนี้ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะเป็นการขนย้ายสัตว์ของไทยที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักตัวมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนขนย้ายได้มีการฝึกซ้อมเดินเข้ากรงที่จัดเตรียมไว้ให้ซึ่งพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นายวราวุฒิเปิดเผยว่าต่อจากนี้การรักษาการติดตามอาการต่างๆทางองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ในสถาบันคชบาลจะมีการไลฟ์สดให้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง